รุ่งเช้าในหุบเขาเฟลเรน อากาศเย็นจนลมหายใจกลายเป็นไอเอลิอัสสะพาย กระเป๋าหนังที่ใส่เศษคริสตัลไว้แน่น ส่วนเซนสะพายดาบยาวข้างหลังทั้งคู่ เดินตามทางแคบที่ทอดลงสู่ที่ราบเบื้องล่าง เดรโกบินวนอยู่เหนือหัวพวกเขาอย่างเงียบๆ จากนี้ไปเราจะไปที่ไหนต่อ เอลิอัสถาม เมืองที่ใกล้ที่สุดคือลูเมเนีย เมืองที่ไม่เคยมีพระอาทิตย์ขึ้น เซนตอบ ข้าเคยได้ยินว่าที่นั่นมีนักบวชหญิงคนหนึ่ง สามารถอ่านพลังของผลึกได้ เอลิอัสพยักหน้า งั้นเราต้องไปหานางให้ได้ หลังจากเดินทางหลายชั่วโมงทั้งสามก็มาถึงชายขอบของที่ราบที่ส่องสว่างด้วยแสงเงินยวงของจันทร์ เมืองลูเมเนียตั้งอยู่กลางทะเลสาบใส สะท้อนแสงจันทร์ ตัวเมืองถูกล้อมรอบด้วยกำแพงหินอ่อนสีขาว มีสะพานยาวทอดข้ามน้ำที่สะท้อนดวงจันทร์ราวกระจก เมื่อก้าวเข้าสู่ประตูเมือง เอลิอัสรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อบอุ่น แต่แฝงความเศร้า เขามองไปรอบๆ ชาวเมืองทุกคนแต่งกายด้วยชุดสีเทาและเงิน ไม่มีใครยิ้มเลยแม้แต่คนเดียว ทำไมทุกคนดูเงียบจัง เพราะเมืองนี้มีคำสาป เซนพูดเสียงเบา ดวงอาทิตย์ไม่เคยขึ้นที่นี่มานับร้อยปีแล้ว ทั้งสามมุ่งหน้าไปยัง หอแห่งจันทร์ อาคารสูงกลางเมืองที่นักบวชหญิงพำนักอยู่ เมื่อเข้าไปภายในห้องโถง เอลิอัสรู้สึกเหมือนแสงจากผลึกในกระเป๋า เริ่มสั่นไหวหญิงสาวผมยาวสีขาว เงินในชุดคลุมสีน้ำเงิน เข้มก้าวออกมา นางคือ ไลรา นักบวชหญิงแห่งจันทร์ ข้าเห็นแสงของเจ้าตั้งแต่เจ้าก้าวเข้ามาในเมืองนี้แล้ว ผู้ถือครองแห่งแสงเหนือ เอลิอัสตกใจ ท่านรู้จักข้า ไลรายิ้มบาง ผลึกนั้นเป็นของเทพเจ้าแห่งอรุณรุ่ง ส่วนข้าคือผู้พิทักษ์แห่งราตรี ข้ารอคอยเจ้ามานาน เดเรโกขยับปีกเล็กน้อย เจ้ารู้เรื่องเทพเจ้าแห่งอรุณรุ่งงั้นหรือ แน่นอน ไลรากล่าว เทพเจ้าทั้งสอง แห่งแสงและรัตติกาลเคยปกป้องโลกนี้ร่วมกัน แต่เมื่อพันปีก่อนเทพแห่งความมืดทรยศ และปิดผนึกเทพแห่งแสงไว้ในโลกอีกด้านหนึ่ง ผลึกของเจ้าคือกุญแจที่จะเปิดประตูนั้น เอลิอัสกำมือแน่น รู้สึกถึงภาระที่เริ่มหนักขึ้น แล้วข้าต้องทำอย่างไร เจ้าต้องรวบรวมเศษผลึกแห่งอรุณรุ่งทั้งเจ็ดแต่ระวัง ทุกครั้งที่เจ้าใช้พลังของมัน มันจะเรียกสิ่งที่หลับไหลในความมืดให้ตื่นขึ้น ทันใดนั้นเสียงระฆังเตือนภัยก็ดังขึ้นทั่วเมือง เสียงตะโกนดังมาจากด้านนอก ปีศาจบุกเมือง พวกมันมาจากทะเลสาบ แสงจันทร์เริ่มมืดลงราวกับถูกกลืน เอลิอัสและเซนชักอาวุธขึ้นเตรียมสู้ ขณะที่เดโกคำรามเบาๆ ดูเหมือนคำเตือนของนางกำลังเป็นจริงแล้ว เสียงระฆังเตือนภัยดังสะท้อนก้องทั่วเมือง ลูเมเนีย ผู้คนแตกตื่นหลบหนี เข้าบ้านขณะที่เงาดำจากทะเลสาบ เริ่มแผ่ขยายราวกับหมอก มีชีวิตแสงจันทร์ที่เคยส่องสว่างถูกบดบังด้วยเงาดำ และผิวน้ำเริ่มเดือดปุดๆ พวกมันกำลังจะขึ้นมา เดเรโกคำราม เอลิอัส ป้องกันชาวเมืองก่อน ไลราเรียก ปีศาจจะรูปร่าง คล้ายปลายักษ์เน่าเปื่อย โผล่ขึ้นจากทะเลสาบ มันแผดเสียงก้อง จนพื้นสะพานสั่นสะเทือน เซนคว้าดาบออกจากฝักพุ่งเข้าใส่ทันที ดาบเงินของเขาส่องประกาย เมื่อกระแทกเข้ากับเกล็ดดำของปีศาจ เสียงโลหะกระทบหินดังลั่น เอลิอัสยกมือขึ้น ผลึกแห่งแสงในมือ เริ่มส่องสว่างอีกครั้ง เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างในอกเต้นแรงราวกับหัวใจอีกดวงกำลังตื่น แสงเหนือ ได้โปรดช่วยพวกเราอีกครั้ง ลำแสงสีทองพุ่งออกจากมือของเขา พุ่งผ่านกลางร่างปีศาจจนแตกกระจายเป็นฝุ่นควัน แต่ทันทีที่แสงนั้นดับลงเอลิอัสทรุดลงกับพื้นเดโกบินมาข้างๆ เจ้าฝืนมากเกินไป มันดูดพลังชีวิตเจ้าไปด้วยทุกครั้งที่ใช้ แต่ถ้าไม่ใช้ ทุกคนจะตายหมด เขาตอบหอบหอบท่ามกลางความโกลาหลเสียงระเบิดดัง ก้องอีกครั้ง จากกลางทะเลสาบ บางสิ่งขนาดมหึมากำลังโผล่ขึ้นมา อสูรแห่งเงาจันทร์ มันมีรูปร่างคล้ายมังกรดำ แต่ดวงตาเปล่งแสงสีม่วงเยือกเย็น ไลราเงยหน้ามองสีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ เป็นไปไม่ได้ มันถูกผนึกไว้ตั้งพันปี อสูรสัตว์คำราม และพ่นคลื่นพลังมืดใส่เมือง สะพานหินแตก กระจายเอลิอัส พยายามยกมือขึ้นอีกครั้ง แต่ผลึกในมือกลับสั่นแรงจนเกือบแตก แล้วเขาได้ยินเสียงกระซิบในหัวเสียงเดียวกับคืนแรกที่เขาพบผลึก เจ้าเรียกข้าอีกครั้งแล้ว สินะ ผู้ถือครองแห่งแสง เจ้าคือใครกันแน่ ข้าคือแสงเหนือ และความมืดในคราเดียวกัน ในชั่วขณะนั้น แสงสีทองเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มราวฟ้าราตรี พลังมหาศาล แผ่กระจายออกจากร่างเอลิอัส ปกคลุมเมือง ทั้งเมืองจนทุกอย่างเงียบสงัด เมื่อทุกคนลืมตาอีกครั้ง อสูรแห่งเงาจันทร์ได้หายไป แต่เอลิอัส หมดสติอยู่กลางวงแสง หลายชั่วโมงต่อมาเขาตื่นขึ้นในห้องของนักบวชไลรานั่งอยู่ข้างเตียง เจ้ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อครู่ นางถามเบาๆ ข้าจำได้แค่เสียงในหัวมันบอกว่าข้าเป็นทั้งแสงและความมืด ไลราเม้มปากแน่นก่อนจะพูดช้าๆ นั่นอาจหมายความว่าเจ้าคือร่างใหม่ของเทพเจ้าทั้งสองที่หลอมรวมกัน เดเรโกนิ่งไปดวงตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น เทพแห่งความมืดก็ยังไม่ตาย เอลิอัสจ้องมือของตนเอง แสงอ่อนๆ จากผลึกยังคงเต้นระยิบระยับอยู่ที่ฝ่ามือ บางทีข้าอาจเป็นมากกว่าผู้ถูกเลือก แต่ก็อาจเป็นภัยที่แท้จริงต่อโลกนี้เช่นกัน